Follow me. This is our international department room. So here is our first person who I want to introduce.
Yeah, hi. <laughs> My name's Nick Tramatanakit. I'm originally from Los Angeles, California,
Oh, how long have you been in Thailand?
for about 20 years.
Oh, that's pretty long. What's your job position here?
I'm the tender manager at 1K. So as tender manager, I put together bids for the company. In other words, I look for new projects to make money for One Karakada.
What's it like to working here in 1K?
It's pretty relaxed, pretty chill. Everybody's really nice. It's not too formal. Everybody's really good to talk to.
Okay. Where do you see 1K in the next couple of years?
That's a good question. So <clears throat> for 1K's future, it looks very promising. 1K has the potential to become a big player on the international stage in the future. And when you think of construction, you're going to know 1K.
Okay, thank you very much. Enjoy your day.
Thanks.
ผมปองพลบรรลุนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทหนึ่งพัฒนาจำกัดครับบริษัทเป็นบริษัทขนาดเล็กนะครับ เริ่มต้นจากงานรับสร้างโรงงานนะและอาคารขนาดเล็กนะครับอยู่ประมาณสัก 3-4 ปี หลังจากนั้นเราได้พัฒนาองค์กรและบุคลากรของเราให้มีความพร้อมนะครับเราได้เริ่มสร้างโรงงานขนาดใหญ่ขึ้นนะครับและได้พัฒนามาเป็นบริษัท Design and Build อย่างเต็มตัวนะครับในปัจจุบัน
อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ 1K แตกต่างจากคู่แข่งคะ
คือ เรามีกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างจากที่อื่นคือเราทำงานให้กับองค์กรต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเป็นลักษณะของการสร้างอาคารหรือปรับปรุงอาคารนะครับให้องค์กรเหล่านั้นจะเห็นได้ว่าที่นี่เรามีวิศวกรหรือทีมงานที่เป็นต่างชาติทำงานที่นี่ด้วย นั่นหมายความว่าเรามีความพร้อมมีศักยภาพที่จะบริการลูกค้าในกลุ่มนี้อย่างเต็มที่ครับ
การทำงานสไตล์ 1K ภายใต้บริหารของคุณปองพลเป็นอย่างไรบ้างคะ
อย่างอันดับแรกคือเราให้ความสำคัญกับบุคลากรเป็นอันดับต้นๆของนโยบายของบริษัทนะครับคือเราเชื่อว่าการที่พนักงานมีความพร้อมทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับจะส่งผล ที่ดีให้กับงานที่ทำออกมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่นี่เรามีการ บริหารงานในสไตล์ของแบบคนรุ่นใหม่ด้วยครับ
มองภาพธุรกิจของ 1K ในอีก 5 ปีข้างหน้าไว้อย่างไรบ้างคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ตอบยากเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบทั้งเศรษฐกิจและการเมืองนะครับแต่ความมุ่งมั่นของบริษัทที่คิดว่าอยากจะไปในอีก5 ปีข้างหน้าคือเราอยากจะ ไปสร้างอาคารหรือสถานที่ในต่างประเทศนะครับสำหรับองค์กรต่างชาตินะครับในต่างประเทศอาจจะเริ่มต้นจากประเทศในเอเชียเป็นอันดับแรกก่อนครับ